สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการลงเพลงใน iPhone แล้วก็วิธีลงวิดีโอ ใน iPhone ครับ ก่อนอื่นครับเข้าเว็บ apple.com ครับ ไปที่ iTunes แล้วก็ ล่างจะมีคำว่า ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าแล้วมันจะมีครับ ธรรมดาครับ พอดาวน์โหลดเสร็จก็ลงครับ ครับ ในส่วนถ้าเกิดเก็บโปรแกรมนี้ไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับครับว่าจะว่า อันนี้ใช้เป็นเพลงเหมือนพวกนี้ได้ครับ ที่เดสก์ท็อป ได้เลยครับ ครับเราก็กดเสร็จเลยครับต่างมาติ๊กถูกเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ต่อ iPhone ใน USB ที่ตอนเราซื้อครับต่อเข้ากับ ครับเราก็ เดี๋ยวผมขอเสียบ แล้วครับต่อไปเรา ไปที่ตรงหัวข้อตรงครับตรงมุมซ้ายบน เพลงครับหัวข้อคลังครับมีคำว่าเพลง เราคลิกไป แล้วก็เลือกไปที่โฟลเดอร์ที่เราไว้ครับ เพลงอะไรเราก็เลือกชอบเลยครับ สมมติผมเลือกเพลงของ ผมเลือก ครับเลือกจูของ iPhone เลยครับเลือกเยอะ ลากมาครับคลิกแล้วก็ลากมาครับกดวางเห็นไหมครับ เลือกนี่ครับในส่วนเลือกไว้มันก็จะมาอยู่ หัวข้ออุปกรณ์นะ เรา มันจะเป็นตรงนี้จะเป็นชื่อแต่ละคนนะครับที่ตรงนี้เลยครับ คลิกแล้วคำว่าเพลงในส่วนของเพลง เป็นคำว่าชื่อกดเลยครับ การที่ลงครับ เห็นไหมครับเพลงก็เพลงมันก็ครับเห็นไหมครับที่เลือกไป ครับแค่นี้ครับการลงโฟนครับง่ายมากเลย เราสามารถจัดก็อันดับเพลงคลาสสิกเพลงอะไรเราทำจัดได้ครับว่าเพลงไหนไม่โปรดครับต่อไปเป็นการลงใน YouTube นะครับ เป็น ลงวิดีโอนะครับจาก iTunes ครับของ ผมจะ สอนวิจาก YouTube ด้วยครับ ก่อนอื่นผมใช้ Downloader ครับก็เพียบ ก็ การไฟล์ไหนสมมุติไฟล์นี้ครับ ก็จะเลือกแล้วก็ไว้วาง ครับเลือกว่าจะไปเป็นไฟล์ไหนแล้วก็เราก็ต้องรอ เสร็จแล้วครับผมจะว่าเราต้องไปแปลงอีกก็ MP4 วิธีการแปลงโปรแกรมแปลงไฟล์มานะ ก็โปรแกรมนี้ Factory นะครับ หาโหลดได้ Google ครับเยอะมากใน Google ต่อไปก็พอโหลดเสร็จ เราก็โปรแกรมนี้นะครับ Format Factor ได้ใน Google นี่ครับ ก็วิธีการ install นี้เลยครับในว่าเราจะเอา toolbar ไหมครับ ก็ ครับ โปรแกรมก็จะรันเข้าไปของโปรแกรมนี้ก็คือ ก็คลิกผมจะแปลงเป็นไฟล์ MP ก็มันจะมีหลายอย่างครับเลือกได้คลิกที่เราต้องกดเพิ่มแฟ้มที่เราเก็บนี่ครับไฟล์ MP4 ตรงนี้ก็เป็นส่วนว่าเราจะเอาพุทไว้ที่ แล้วก็ครับกดเริ่มตรงข้างบนมันจะเป็นครับ พอแปลงไฟล์นานครับ ลงวิดีโอเลยครับ iTunes ครับ ไม่มีอะไรมาก ไปที่ภาพยนตร์ ตรงนี้ตรงเพลง เราก็มาข้างล่างเพลง เลือกไฟล์อะไร นี่ครับคือไฟล์ที่ผมได้ลากลงมาเลยครับ ลากลงมาในส่วนของครับ ไปนี้เลยครับ ชื่อการที่ตั้งไว้ตั้งแต่ส่วน ที่ตรงนี้ครับวิดีโอที่เราต้องการนะครับ ก็ระบบก็จะทำลงใน iPhone ที่ทำก็คล้ายๆกับแปลงไฟล์เป็น MP4 ครับ ไฟล์ก็จะอยู่ในที่ชื่อภาพยนตร์ของในหัวข้ออุปกรณ์ครับเรานะครับ เราก็สั่งใน iPhone ครับ ตรงแอปโทนะครับ ก็มีเพียงขอบ